สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคย และ เกิดความสงสัยขึ้นมาทันทีหลังจากอัพคลิปของน้องหยินกับน้องวอครั้งที่แล้วไป แล้วมีเพื่อนๆมาพิมพ์ว่า
อืม
อย่าลืมดู WxY EP 11 ตอนแรก EP 11 เราก็แบบ
อา
ฮะ อะไรคือ WxY EP 11 วะ
เพราะว่ามัน end of season ไปแล้วเออ
มันปิดซีซั่นไปแล้ว เราก็เลยแบบ อ๋อ เข้าไปดู ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งลงเลย WxY ไอช่อง rookiethailand เพิ่งลง WxY เขียนว่า EP 11 เราก็แบบ แต่ยังไม่ได้ไปดูเพราะตั้งใจเลยว่าถ่ายแรกก็จะเก็บไว้ ซึ่งวันนี้อ่ะพอดีกับพี่เพลงเก็บ save คลิปบอกว่าต้องดูแต่เขาเป็น
ใช่
EP Special ก็คืออาจจะกันความสับสนเนื้อระหว่างกับ
ใช่ ค่ะ
End Season ไปแล้ว
อืม
ก็อ่ะตื่นเต้น
สำหรับใช่ เพราะว่าเราอะพูดมาตลอดว่าเราไม่อยากให้รายการนี้จบเลย
ตื่นเต้น
เรายังคงอยากให้มี WxY ต่อไป เพราะว่าน้องหยิ่นน้องวอร์แบบน่ารั
ชอบน่ารัก
ก วันนี้เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับ WxY Ep.Special ค่ะ หยิ่นวอร์เลือกของแต่งบ้านหรือแต่งเรือนหอ
หยิบ เลือกของแต่งบ้านหรือ เอ๊ะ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 
ยัง
ใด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 
ไง ก็บ้านก็เขาอยู่แบบด้วยกันหรือเปล่าหรืออะไรอ๋อ
ใดใดยังไง
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าแทบจะอดใจไม่ไหวแล้วตอนนี้
ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
เย้ เย่ทำไม
เออเงี้ยทำไม
เออ
คุยกับใครน่ะ
อะไร
ไปไหนก่อน
ชมวิวทิวทัศน์
อะไรคือ
เฮ้ยช่วยดูทางก่อนดิ
ล่ะ
ขึ้น
ไม่นะ
ก็ประเทศไทยคุณก็รู้ที่นี่ประเทศไทย
ที่ไหน
โอ้โห
ถนนก็ต้องเรียบทุกหย่อมย่าอยู่แล้ว
โอ้ยนี่ขับ180ทำไมคุยกับเราได้อะ
ว้าว ว้าว
อีกแล้วอีกแล้วเอ้ยเอ้ย
ว้าว
พอแล้วพอแล้วโอ้สายไม้แล้วกระเด็น
อุ้ยดนตร
โอ้ยมันเสียงที่คุ้นเคี ย
ฟิล
X Y
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ WxY EP พิเศษครับผม
โอ้ยหล่อจังเลยน้องวอ
EP พิเศษเนี่ยคุณชวนผมออกมาข้างนอกทำไมเนี่ย
คิดถึง
โอ้โห
โอ้โหชวนมาตั้งแต่ตีสี่ออกมาทำไมให้ผมตื่นมาทำไมเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
อยากอยู่ด้วยนานๆ
เอ้ย
เออ ไปเลยก็พอดีว่าแบบว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเราอยากซื้อบ้าน
อ๋อื
อ ม
งงอยู่นะ
เออว่า บ้านก็ยังไม่มีก็อยากมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ไว้ก่อน
โอ้โหแล้วซื้อบ้านคุณไม่ถามแบบ
อ๋อ เออใช่
ดีไซเนอร์ระดับต้นๆของวาปีปทุมอย่างผม
ใช่ใช่พี่วอเขาอินเขาเรียนมา
เฮ้ย ได้ดิผมถึงพาคุณมานี่ไง
ที่ไหน
แต่คุณไม่ให้ผมเลือกบ้านให้
ไว้
ไม่เลือกเฟอร์นิเจอร์พอ
ได้ผมเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้คุณเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปดูเฟอร์นิเจอร์ต้องการอะไรบ้าง
เอาจริงก็มีเล็งๆไปบ้างแล้วนี่ดูในเว็บมีแต่น่าสนใจทั้งนั้นเลย
เอ
เขาว่าเนี่ยมันจะตรงปกไม่จกตา
๋
จริงหรือเปล่า
ตรงปกไม่จกตา
จริงของแบบ
โอ้โห
ที่ไหนอ๋อ
KonceptFurniture
ไม่เชื่อ
คอนเซปต์เป็นสปอน
เอางั้นเฮ้ยพาไปดีไซน์สแควร์ดิ
SB Design
ใช่
เฮ้ยพาไปสักทีดิรออะไรอ่ะ
เกี่ยวกับทำไม
พาไปไหน
พาไป SB Design Square สักทีดิอยากไปคอนเซปต์แล้วเร็ว
สาขาไหน
เนอะ สาขาไหน
เรียกแท็กซี่ให้ผมสักคันนะครับ
รถพุธอะ
ไปสาขาไหนอะ
ไม่ได้อะ
ถามเยอะไม่ถึงสักที
CDC ป่ะสาขาใหญ่
เราไปดูกันเลยครับ
ไปครับ
ว้าว
<laughs> ยังไม่หยุด อ่า
Crystal Design Center
อืมพี่บอลน่าจะชอบอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับที่ KonceptFurniture นะครับ
งับ
ป้าไปดูดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
รายการเรามัน WxY ใช่ไหม
ครับผม
มันจะมาแบบนี้ได้ไงใช่เราต้องแข่งกันครับและกิจกรรมที่เราจะแข่งก็คือ Furniture Challenge ครับ ก็คือโดยการที่เราต้องทายใจกันว่าอีกคนเนี่ย ชอบเฟอร์นิเจอร์ไหนจะมีให้มันเลือกแบ่งมาไอ้สองอันเป็นคนละสไตล์บ้านของคุณอะสไตล์อะไร
อ่า อ๋อ เฮ้ยบ้านผมนี่สไตล์นางแบบเลย
เฮ้ย
<laughs>
มันเป็นสไตล์บ้านเหรอวะ
โอ้โหผมชนะแน่นอนเพราะผมเลือกให้คุณแบบสับแน่นอน
แบบสับแปลอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณเลือกเฟอร์นิเจอร์แบบสับให้ผมได้เหรอ
แบบสับแบบนางแบบเลย
แบบสับแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ
มันก็จะคือสองคน
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้เสื้อหนังทั้งคู่เลยเนาะ
ถามหน่อย
เออ
โอ้ยตัวเล็กกันเนาะ
บ้านคุณสไตล์นางแบบใช่ไหม
ครับ
แล้วบ้านเราเนี่ยสไตล์อะไร บิดไปแล้วหนึ่ง แผ่นกล้องไป
สไตล์ไหนก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่เลยเดี๋ยวโดนงับสักวัน
เฮ้ยเฮ้ย
จะตายแล้วด้วย
มาถึงอันดับแรกก่อนที่เราจะเลือกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะครับจำเป็นที่สุดเลยนั่นก็คือโซฟาครับ
อืม
ไม่มีหลังคาบ้านไม่มีหลังคาไม่เป็นไร
หึ
เอ้าก็ตอบโจทย์สไตล์นางแบบไงได้พูดไว้เราแบบรอรับแสงแบบ fierce
ใช่เหรอวะ
เนี่ยเรามาเลือกโซฟานะแต่แบบเนี้ยเราโซฟากันไปเปล่า
เรารับแสงแบบเฟียส
เอ้ย
แต่แบบเนี้ยเราโซฟากัน
เก็บกดอะไรอ่ะแม่
ไปเปล่า
น้องยินถึงกับงงบอกพี่บอเป็นไร
แล้ววันนี้เนี่ยโซฟาที่เราจะเลือกมี2แบบนะครับมีแบบเทนชิแล้วก็ซอนย่านะครับผม
อันนี้ดึงมันเตียงนอนได้ด้วย
นี่นะครับคือรุ่นซอนย่านะครับบอกเลยว่าเป็นโซฟาที่ 3 in 1 มากๆเลยครับ
โห
จะเล่นอะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก็คือเขาได้ทั้งนั่งนอนแล้วก็เก็บของเลยครับมาดูกันดีกว่า
จริงไหมเนี่ย
อุ้ยอ๋อ
เห็นปะเนี่ยเก็บของแล้วก็นอนเลย
งง
เห็นไหมมีที่เก็บของแล้วก็มี
ไหนได้ไหม อ่า
เห็นไหมแล้วก็จะนั่งได้ด้วย
โอ้ยยาย
ไปฮะ
โอ้ยแต่มันนุ่มนะ เฮ้ยผมชอบเลยไม่ไปดูละผมเอาตัวนี้ละ ซื้อสองตัวเลยป่ะ สองตัวเลยซื้ออันนี้ไหม
สองตัวเลยเหรอได้ดิ
เอาเงินที่จะไปทำหลังคาไม่ต้องทำละเอามาซื้อโซฟา
<laughs>
ก็ยกโซฟามาคุม
เป็นหนังกันน้ำ
โอ้ย เห็นชิ
อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวเทนชินะครับผมสัมผัสไปว่าเป็นไงบ้างไหน
โอ้โห มันนุ่มแล้วก็มันแบบแน่นๆอ่ะซึ่งเทนชีตัวนี้นะครับเป็นสไตล์ loft นะครับ
เป็นสไตล์ที่ดีนะ
เท่มาก
loft อันดับแรกเลย loft คืออะไร
อืม
loft คือสไตล์ที่แบบว่าเหมือนเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงงานอุตสาหกรรมแบบช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเขาจะแบบ
อืม
เปิดกำแพงแบบหนัง
อ๋อ
อ
ปูนเปลือยเคยเห็นไหม
ืม
ของ
ซึ่งมันจะเข้ากับ
ดิบ
ดิบๆอืม
หนังแบบพวกหนังแบบดิบๆอย่างเงี้ย
มันก็ไม่เข้ากับผมอะดิ
ทำไม
เพราะผมมาสไตล์ love
หยิ่นจะเลือกซอนย่าหรือเทนชิ
ให้ผมเลือกนะวัดจากบ้านเขาที่เป็นสไตล์นางแบบบวกกับแบบเปิดรับลมผมว่าน่าจะเป็นสไตล์เทนชีครับเห็นเขาจิ้ม
เออตัวนี้เก๋เนาะ
อืม
บ่อยนะตัวเทนชีเนี่ยมาดู สีเหมือนกับในโทรศัพท์เป๊ะเลยครับในเว็บเนี่ยเหมือนกันเลย
อืม
ถ้าเป็นเขาเหรอ ผมว่า เรียกซอนย่าดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเน้นของที่แบบว่า
ใส่หลายฟังก์ชัน
ได้หลายหน้าที่อะทั้งนั่งทั้งนอนแล้วก็เก็บของดูแบบว่า
หลายฟังก์ชันแบบ
มีหลายฟังก์ชันเป็นคนที่ชอบแบบว่าหนึ่งอย่างทำได้หลายอย่างก็น่าจะเป็นตัวนั้นตอบโจทย์เขานะครับผม พูดมาซะดิบดีเลยแต่แบบว่า
อย่าบอกนะ
สีน้ำตาลดูเก๋เนาะ
สาบานเลย
เก๋เนี่ย
อืม
แบบดูหนังแล้วนั่งดูหนังได้จะดูเนี่ย
เอาตัวนู้น
เออ
เอ้า
เออ
ไม่มารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดนั่งแล้วแบบมันอยากได้นอนด้วยอ่ะ
อ๋
อ๋
เป็นแบบโซฟาใน
อ
อ
อุดมคติมาก
น่ะนอนอยากนอนดูทีว
อันนี้ผมก็สาบานเหมือนกัน
ี
อืม
สาบานหน่อยนะอันนี้เลย ผมเลือกสไตล์ เทนชิ มันผมชอบอะไรที่มันแบบเรียบๆมันทำความสะอาดง่ายแล้วมันดูสวยตั้งแต่แบบครั้งแรกที่เห็นเลย
เออหนังมันก็ทำความสะอาด อืม
อืม
แต่ถ้าชอบนอนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
เออถ้าพี่ก็เลิก
ตัวโนมันเอนได้ไง
สัญญาเออมันเอนได้
มันเอนได้มันตั้งมีทั้งนั่งทั้งส่วนที่นั่งและส่วนที่เอนไงนี่เห็นไหมเออ
กติกาก็คือ กิจกรรมอะไรที่เราทำบนโซฟาบ้าง
เห็นไหม ขายาวไงน้องหยินไงต้องเลย
ไปค่ะ
นั่งครับ
นอนครับ
งีบ
อันนั้นเป็นตัวนี้ก็ต้องเก็บของได้ครับ
นั่งดูทีวี
เล่นเกมครับ
สวีทกอดกัน
เอ๊ะ
สามารถนั่งสมาธิได้
โอ้โหนั่งเล่นกับหมา
นี่ผมมันนั่งทำอาหารบนนี้ได้นะ
จริงไหมนั่งทำอาหารได้เลยเหรอ
จริงจริง
โอ้ถ้างั้นผมนั่งไอ้นี่เลยเล่นกับแมว
ยามว่างผมนั่งซักผ้าบนนี้นะ
<laughs> เฮ้ยมันเปียก
เฮ้ยก็นี่ไง
ได้เหรอ
อย่างนี้ไปเลยนั่งซักผ้าตรงนี้ทำได้เนี่ยซักผ้า
ถูกเปล่า โอ้ยถ้างั้นผมก็นั่งอาบน้ำตรงนี้เลย
หนึ่ง สอง โอ้โหมันก็จะยากหน่อยนะผมคันหัวผมมานั่งเกาไง
<laughs> อะอะไรวะ
ครับผมสรุปแล้วในเกมนี้ผมได้ไป1คะแนนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาล้างมาเลย ใครชนะ EP นี้ก็คือจบไปเลยที่แข่งขันกันมาเป็นผู้ชนะไปเลย
อ้าวแล้วที่ทำมาไม่มีประโยชน์เลยเหรอ
อยู่ที่ mindset อยู่ที่ลงล้วนๆ
Mindset คืออะไร
<laughs> คือแบบเมื่อกี้เราได้โซฟากันไปแล้วไงคราวนี้เราก็ต้องมีเตียงกันบ้างใช่ไหมเตียงที่เราจะเลือกที่มีเฮเวนกับฮาโกเน่คุณคิดว่าไงเตียงนี้
เตียงรุ่นเทเวนนะครับเป็นสไตล์ loft เหมือนกันเท่มีเบาะหนังด้วย
อืมเป็นหัวเตียง
เป็นหนังนะครับ
อื
อุ้ยโหสนุกอย่างนั้นเลย
ม
ไม่ดราม่า
เอ้ย
สนุกอะไรอ่ะ
สวยหนัก
ไปเราไปดูอีกอันนึงดีกว่าเดี๋ยวก่อนจะตัดสินใจ
โอ้ผมชอบเลย ผมชอบอันนี้
ผมไปดูฮาโกเน่ก่อน
โอ้โหผมชอบมาก
โอ้โห
โห
ใช้ได้ใช้ได้เอาเลย
แล้วที่เตียงที่เรานอนและนั่งอยู่นะครับคือรุ่นฮาโกเน่นะครับเป็นสไตล์มินิมอลนะครับเรียบง่ายแต่ว่า
อ่านว่าฮากุเน่ตอนแรกเราอ่านอะไรนะ
มีสไตล์
แฮกวัน
เฮ้ย
นอนนี่ไม่ต้องลุกไปทำงานแล้วนะ
ชอบอ่ะ รู้แล้ว
ไม่แต่วิธีเลือกเตียงมันต้องแบบ
พูดไข่
เฮ้ยอะไรทำอะไรกัน
โอ้ยแต่ชอบเตียงนี้
จิตวิทยากันไปมากพอแล้วคุณคิดว่าผมชอบเตียงไหนมากกว่ากัน
ผมยังไม่ได้จับรุ่นนั้นเลย <laughs> ผมยังไม่รู้เลยว่า texture เป็นยังไง
วิ่งไปดูใหม่แบบ
Run.
โอเค โอเค
ให้เลือกนะผมว่าเขา อันนี้เขาดูจะชอบสีโทนเนี้ย
และแน่นอนอยู่แล้วสไตล์นางแบบแบบเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าชอบอะไรที่แบบเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องแบบสไตล์หนัก
อ่อนเท่าโน้น หนัง
ดูจากเสื้อที่เขาใส่มันช่างเข้ากับเทเว่นที่
เราเสื้อที่คุณใส่อ่ะคุณวอลเลยหนัง
เออ
ไม่เห็นว่าเขาชื่นชมอันนี้หรอ
อีกแล้วเดี๋ยวพี่เอกสลับ
ผมเน้นสไตล์ครับ อันนี้สาบานอย่างนะ
ชอบอันนู้น
ผมชอบแบบเทเว่นมากกว่า
อยากจะสาบานด้วยกันอีกสักครั้ง
ชอบอันนี้
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบที่เป็นหนังๆข้างบนอ่ะมันรู้สึก
เพราะว่าคือผมว่าอันนี้มันดูแบบไม้อะแล้วผมชอบอะไรที่มันแบบ
อืมอันนี้ก็เก๋ไง
มืดๆพอตื่นมาแล้วมันน่าจะ
ถ้าพี่ชอบเป็นไม้ไม้มากกว่า
สบายกว่าแล้วมันดูเย็น
อืม ก็เป็นไม้ก่อนกัน
จะเป่ายิงฉุบกันใครแพ้ต้องร้องเพลงกล่อมคนนอน
ฮะ
5 4 3
ไม่เคยทำอะไรเลย
ย้อนเวลา มา
เอาจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวเรามา
ไม่เอาดิผมชนะไปแล้วอะอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเรา
พนักงาน
เฮ้ยเล่านิทานให้ฟังหน่อยครับ
เฮ้ยผมจะมีเพลงอยู่ผมได้รับฟังบ่อย
อะอะไร
จะเป็นพ่อกล่อม30ยาวจะเจอใจติดหลอกซอย
ตีตูด
ติดหลอกซอยติดหลอกซอยยาวจะเจอใจติดหลอกซอยเตเดเดเด
ขำไม่ไหว
พี่ผ่านไหมคะ
ยาวจะเจอใจติดหลอกซอยติดหลอกซอยติดหลอกซอย
ดีตุด
ไปเลือกตู้เรือ
มาเลยตามผมมาเลยเลือกตู้ผมรู้ทางลัด นี่แหละครับ ตู้ที่เราตามหานะครับ
เฮ้ย
มันก็ไกลอยู่จากที่แบบ
ก็จริงนะก็
ซื้อเตียง
เดียวกัน
ใช่อยู่
พวกเดียวกัน
ครับและนี่คือตู้เสื้อผ้ารุ่นฮาโกเน่นะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าสไตล์มินิมอลนะครับเรียบง่าย
อ๋อถ้าซื้อชุดนี้ก็คือ
อื
นะครับ มีฟังก์ชัน
ได้แบบ ครบ
ม
ด้วยกระจกเต็ม
ชุด
แต่มีหลายไซส์อะต้องมีหลาย
บานนะครับ สามารถ
อืม
ส่องได้ทั้งตัวเลย
อืม
เวลาจะแต่งตัวแต่งอะไรเนี่ย เรียกได้ว่าครบ
อ่า
อุ้ย ตู้ใหญ่มาก ใส่เสื้อผ้าได้ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ด้วยข้างใน
หลังกระจกอ่ะ
ใส่ได้เต็มตู้เลยเฮ้ยแต่ผมชอบความที่มันแบบกระจกเต็มบานอ่ะ
อืม
มันสับมันสไตล์นางแบบ ผมรู้เลย
มันสับคืออะไรวะมันสับ
พี่ลองเป็นนายแบบก่อน
จึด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 ดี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  ทำไมอ่ะ
ถูกใจเลยโอ้โห
ถอดเสื้อทำไม
เออ
ให้ใจไปแล้วเนี่ย
ขอไปดูอีกตู้หนึ่งดีกว่า
ใช่ love love เลย
เลิฟเลย
อืม
จะถูกไหมจะทายถูกไหมถ้าถูกอะนะถ้าน้อง
มาผมพามาดูตู้เสื้อผ้า
ยินบอกว่าไอ้น้องบอบอกว่าชอบแบบแนวนี้
โอ้ย ถูกใจผมเลยอะ
น้องเย็นร้อนละ
เฮ้ยแต่นี่
รุ่นปารีสนะครับผมเป็น
อืม
อืม
สไตล์แบบ modern เขามีตั้งแต่ตรงนี้นะครับไปจนถึงตรงนี้
เฮ้ย
ข้างในก็จะแบบว่าเป็น feel แบบกระจกมองเห็นเสื้อได้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยตู้นี้สามารถเอาไปแต่งต่อเติมได้นะครับผมก็คือเนี่ยสามารถแบบเอาชั้นมาวางแล้วก็ แต่งตรงนี้เพิ่มได้ก็จะเป็นตู้ที่แบบว่า
อ๋อ
เหมือนเป็นแบบเป็นเมืองเมืองหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็คือใครที่แบบมี
เหมือนแบบเป็นห้อง walk in closet อะไรแบบนั้นก็ได้เนาะ
เสื้อผ้าเยอะก็สามารถต่อได้โดยที่แบบไม่ได้
วางไว้
อืม
ขัดกันอะไรกันเพราะว่ามันเป็น
ใช่มันเป็นแบบว่า
สไตล์เดียวกัน
โทนเดียวกัน
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยอ่ะแบบชอบทั้งสองอย่างเลย
คุณคิดว่าเขาจะชอบตู้ไหน
ผมคิดว่าเขาชอบ ฮาโกเน่
อ่ะผมว่าเขาชอบตัวนี้ ปารีส
อย่าโกหกกันนะ โอเค
ปารีส
ฮาโกเน่
ทำไมอ่ะทำไมแล้วอ่ะ
โอ้ ย
คือกระจกมันก็ชอบแหละแต่รู้สึกว่ากระจกอ่ะคือเราเป็นคนขี้เกียจทำความสะอาดแล้วกระจกอะถ้าเกิดมันเป็นที่เราจับได้อยู่แล้วอ่ะมันจะติด
ถอดเสื้อคงร้อนคงร้อน
อืม
รอยนิ้วมือแล้วมันขัดใจอ่ะก็เลยแบบเป็นอันนี้แล้วมันก็ได้เห็นชุดด้วยมันก็ยังเป็นกระจกในตัวอยู่อ่ะมันก็แต่มันก็จะไม่ได้เปื้อนขนาดนั้นอะความรู้สึกนะ
อืม
ผมชอบตรงที่มันมีความน้อยอ่ะน้อยแต่มากชอบกระจกใหญ่ๆผมไม่ชอบแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบพื้นที่มันถ้าเกิดสมมติโซนพื้นที่มันน้อยอะไรเงี้ย
น้อยแต่มาก
อืม
อืม
เปิดเอาแต่ผมชอบเลื่อนมากกว่า
อืม
หนึ่ง สองสาม
แพ้ตลอดอ่ะ
เออแต่เนี้ยให้เป่ากันเฉยๆแต่จริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยเราจะตัดสินด้วยการเต้นเพลงคอครับ เออ
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
คือฟังฉุบเมื่อกี้ไปก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
เพราะสุดท้ายแล้วตามบีฟเขาอยากให้เราเต้นถ้าคุณอ่านดีๆเขาบอกอยากให้เราเต้นเพลงคอพับ
เพลงอะไรอ่ะเพลงของเขา
ครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง Bedroom Set Paris นะครับแบบว่าเหมือนที่เราเห็นในเว็บเลยใช่ไหม จัดมาแบบเป๊ะๆตรงนี้เลยนะฮะเราจะมาเต้นตัดสินกันเพลงอะไรนะ
อืม
คอพับ
เพลงของเขาคือเพลงอะไรอ่ะ อ๋อขอพับ <laughs> เอ็น <laughs> พี่วอเดี๋ยวปวดคอนะ
โอ้โห
ก็อยากได้เต้นด้วยกันแหละไม่น่ารอด
เต้นซะหัวยุ่งเลย
ไปสักที่น่าจะไม่รอด อันต้องมีสักคนหนึ่งที่เป็นมวยอ่ะ
โยนไหหน่อยโยนไหหน่อย
เดี๋ยว
เฮ้ยยังรออยู่เลยผมนอนรออยู่เดี๋ยว
เขารับแล้ว
เฮ้ยมาช่วยผมยกหน่อยดิมาช่วยผมยกหน่อย
ไข่นี้
โยนไปกี่ใบอ่ะ
2 ใบ
พนักงานยังงง
โยนไปกี่ใบ
เฮ้ยเอาไม่ลบแล้วเนี่ยนี่
ยัง
ยังไม่เลิกเล่นอีกมึง
คอพับแบบไหนคะ
Play safe play safe สุดๆ play safe สุดๆ
ถือว่าสองคนทำได้ดีมากเสมอไปแล้วกัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดีดมาจากไหน
สรุปภารกิจ challenge นะครับ Furniture Challenge วันนี้นะครับก็ 1 1 2 2
เสมอกันไปครับไม่มีใครชนะ
แบ่งกันคนละ 1 แต้มนะครับนั่นแหละครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเล่นเกมที่ผ่านมา คุณได้เฟอร์นิเจอร์อะไรในใจหรือยัง
โอ้โห
แล้วจะซื้ออะไรบ้าง feel ไหน
ก็นี่ก็จะที่เมื่อกี้เราได้เราจะได้ตู้ได้เตียงโซฟา ก็คือครบ
โซฟา แต่มันก็ยังไม่พอใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
มันขาดอีกตั้งหลายชิ้นอีกเป็น100 ชิ้น
อืม
กว่าจะแบบได้บ้านเป็นหลังกว่าจะมีแบบฟังก์ชันกว่าจะมีการใช้งานที่ครบเครื่อง ยอมไม่ได้เดี๋ยวไปหาอีก100 ชิ้นด้วยกัน
ไม่เป็นไรอ่ะเรื่องซื้อเพิ่มใช่ไหมเราสามารถกลับไปช้อปปิ้งต่อที่บ้านได้เพราะว่าดูได้ที่เว็บ KonceptFurniture เลย
อืม น้อง หยิ่นแต่งตัวแบบนี้แบบดูแบบ
เพราะว่าแบบว่าดีไซน์เขาก็เก๋ใช่ไหมล่ะ
หล่อเท่เนอะโอ
กร้าวใจเนาะมั้นกร้าวใจ
แล้วก็ฟังก์ชันก็ครบ ราคาก็คุ้ม
อืม
ที่สำคัญนะครับตรงปกไม่จกตาดูในเว็บก็ยังไงอย่างนั้นเลยเป๊ะสีไม่มีเพี้ยน
เป๊ะ สั่งของที่ไหนก็ได้
แต่
จริง
คุณจะไปอยู่ไหนแล้วก็
น้องว่าผมยาวอะ
กดสั่ง
อืม
นี่หรือว่าเราจะมาสั่งที่คอนเซปต์
ผมน้องหยิ่นก็ยาว
อืมเออผมยาวยาวทั้งคู่เลย
ก็ได้นะ เราจะมาที่คอนเซปต์แล้วเราก็สั่งในเว็บ
ไม่ได้มีงานอะไรไงก็เลยไม่ได้อย่างเงี้ยป่ะ
อ๋อ
เพื่ออะไร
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 เพราะว่า
และที่สำคัญนะครับคอนเซปต์ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆ WXY ด้วยนะครับ แต่ว่าให้พี่ๆทีมงานมาพูดดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับรับรองน่าสนใจแน่นอนเชิญคุณพี่สงวนศรีนะครับ
สำหรับโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โปรโมชั่นของ Concept Mid Year Sale ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ
และพิเศษสุดๆนะครับสำหรับแฟนๆของพวกเรานะครับจะได้รับโค้ดส่วนลดพิเศษนะด้วยนะ
ใช่
โค้ดชื่ออะไรนะ
โอ้โหที่สำคัญเลย
นี่
Concept X YinWar ครับผมก็จะได้รับไปเลยนะครับส่วนลด500
เออ
บาท
อ
ไปเลย
ื
ใช่ไปเลยช็อปเน้นๆ
ม
very good
โควิดต้องกักตัวแต่งบ้านแบบลงตัวต้อง KonceptFurniture ค่ะ
เอ้ย
ติดต่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ
นี่นะฮะโอ้โหเต็มจอ
และ SB Design Square ทุกสาขาค่ะ
Very good
เป็นไงโปรโมชั่น
โอ้โห
แสดงว่าหยิ่นวอร์ก็ใช้โค้ดนี้ได้
น่าจะรออะไรอ่ะ
เอ้ย
ครับผมและสุดท้ายนี้เนี่ย WxY Special ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใช่ครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับอย่าง KonceptFurniture นะครับที่ให้เราได้มาดูเฟอร์นิเจอร์ไว้เข้าบ้านใหม่ให้คุณหยิ่นนะครับ
มีโปรโมชั่นดีๆมากมายก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมเขาแบบช่วยทุกคนสำหรับวันนี้ก็คงต้องบ๊ายบาย
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ชี้พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เออ
เฮ้ย 1 2 3
หนึ่งสองสาม
เอา
เฮ้ยเราไม่ตรงใจกันเลยเหรอหนึ่งสองสาม
ไอ้ อะไร
มีโรโต้
โอเค
บ้าบอที่สุด
ชอบชอบ
คือเราอ่ะไม่ได้ยินคำถามนะแต่เราอ่ะ จิ้นคำถามไปเองแล้ว คนไหนที่คุณชอบ
ว่าบ่ได้
เออ น่ารักเนาะคือแบบคิดถึงน้อง
อืม
แบบ ไม่ได้เห็นน้องแบบมีแบบงานที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเออมีคลิปอะไรอย่างเงี้ยคืองานน้องอะมีแต่ว่าคลิปที่น้องจะออกมาแบบสนุกสนานเลยตั้งแต่ WxY มัน
มีคลิปมีอะไรอย่างงี้ เออเออ
End of Season ไปอ่ะก็คือยังไม่มีคลิปอะไรมาให้เราดูเลย
เนี่ยพอมาแล้วอะก็อยากให้มีแบบซีซั่น2อ่ะ
โอ้อยากมาก
คือทำหน่อยสิ
ใช่
อยากดู
ในสถานการณ์ที่แบบว่าเราทุกคนต่างเครียดแล้วก็อะไรแบบเนี้ยเนาะก็แบบ
ไปเจอไม่ได้เออไปเจอไม่ได้
WxY เป็นอีกรายการหนึ่งเลยที่แบบมาช่วยเราให้แบบผ่อนคลายและมีความสุข
เอ อยิ้มแบบเมื่อยแก้ม
ใช่กับน้องยินน้องวอนะคะก็แบบ
<laughs> น่ารักอ่ะ
Rookie Thailand ทำอีกจี
ซีซั่น2ได้ไหม
โน
โน
โน ขอร้อง
อยากดูคิดถึงเนาะแต่เอ๊ะแต่เหมือนมีใครบอกอะไรเห็นแวบๆใน
<laughs>
Twitter ว่าเดี๋ยวงานน้องที่ไปถ่ายมา
ที่เชียงใหม่เหรอ
ใช่ใช่ใกล้จะออกแล้วนี่ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวก็อาจจะมีแบบโปรโมทใดๆให้ดูกั
อ๋อ อืม ให้เราได้เห็นน้องกันใช
น่
คิดถึงคู่นี้เหลือเกินเพราะว่ารอ อันเนี้ยกลรักรุ่นพี่ก็ไม่รู้ว่า
คนรัก เนี่ยพูดแล้วก็เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่แต่เราก็เข้าใจนะเข้าใจสถานการณ์ใช่ค่ะ
สถานการณ์เนาะ หลายๆอย่างด้วยแหละที่แบบอาจจะต้องแบบ มันไม่ได้ถ่ายในสตูไงมันต้องไปถ่ายที่จริงเนาะไปมหาลัยอะไรเขาอาจจะยังไม่ได้สะดวกอะไรกันกับการรวมเขาเรียกไงนะรวมแบบทีมงานถ้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเอาความปลอดภัยไว้ก่อนละกัน
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ก็จบไปแล้ว EP พิเศษครั้งหน้ามาเลยไหมมี E แบบ WxY Ep.Special Special
อ๋อใช่ Special one Special two Special three
อีกไหม Special 2 เอออย่างนี้ได้ไหมเออได้ก็ดีจะได้แสดงว่ามีแบบสปอนเซอร์เข้าน้องเยอะๆอย่างนี้ก็ดีนะคะแต่ว่า
เออ อื มค่ะ
ดูแล้วแบบไม่ขัดตาชอบกับมุกของน้องหยิ่นน้องวอเนาะกับความดีดของน้องวอกับความ cool ของน้อง
ของพี่อ๋อจริงๆมันต้องสลับกันนะพี่วอกับน้องเอ็ดนะ
ของพี่หยิ่นอะไรเงี้ย ไม่ <laughs> โอเคค่ะแล้วเดี๋ยว หวังตั้งตารอกับคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้ว
บายบายค่ะ
บ๊ายบาย